สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพนุกรรมขอบคุณกับทุกท่านเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภ ในเดือน มีนาคมพ.ศ. 2567 นะครับผม ไพ่ที่จับได้ใบนี้นะครับผมสองไม้เท้านะครับผมสองไม้เท้าเนี่ยผมจะบอกว่าไพ่ที่จับได้ราศีพฤษภในครั้งนี้ โดยเฉพาะสองไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะถ้าคุณจะทำการค้า ใบนี้โอเคมากๆเลย ลงทุนต่อยอด มองไปยังอนาคตข้างหน้า ขยายสินค้า ขยายบริษัท ขยายโรงงานไปยังต่างประเทศ หรือว่าการลงทุนทั้งมาหลายทั้งมวลว่าจะเพิ่มยอดเพิ่มอะไรต่างๆ ลงทุนต่อ ดีมาก ไพ่ใบที่2ก็ดี ไพ่ใบที่3อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ดีนะครับผมว่าจะเป็นการที่ได้เดินทาง แต่ผมจะพูดทีละใบ ไพ่ใบนี้คือ5เดือนก่อน ที่จะถึงเดือนปัจจุบันก็คือเดือนมีนาไพ่ใบที่2เดือนมีนาไพ่ใบที่3ถัดจากเดือนมีนาคม ก็คืออนาคตที่ถัดจากเดือนมีนาผมทำนาย3ใบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ผมจะบอกว่า ผมจะทำนายดวงพื้นดวงรวมไปในการทำนาย3ใบนี้ด้วยเลยนะครับผมกับดวงจรนะครับ ไพ่ใบนี้คือแต่ไพ่นี้ผมจะบอกก่อนว่า5เดือนที่ผมพูดเนี่ยโดยประมาณนะก็คืออาจจะมีอดีตเนี่ยมันคืออดีตเราเรียกว่าอดีตดีกว่า เพราะอดีตมันไม่แน่นอนมันอาจจะ4เดือน3เดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้ ไพ่ใบนี้2ไม้เท้า2ไม้เท้าคืออะไร2ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงราศีพฤษภเนี่ย เป็นคนที่รู้จักลงทุนรู้จักวางแผน ผมจะบอกว่าทำไมถึงรู้จักลงทุนรู้จักวางแผนจะบอกว่า ไพ่ใบนี้คือไพ่ธุรกิจ แล้วราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มองเรื่องธุรกิจมองการเงินมองอะไรขาด มันมอง การเงินทะลุ จึงบอกว่าราศีธาตุดิน มันมีราศีสองราศีที่ร่ำรวยก็คือมีราศีกรกฎกับราศีพฤษภแต่ราศีกรกฎกับราศีพฤษภ ทำไมถึงร่ำรวยแต่ร่ำรวยนี่ไม่ใช่ร่ำรวยแบบว่าเวอร์วังอลังการแบบว่าปั้งทีนึงได้รางวัลใหญ่อะไรอย่างนี้นะ ราศีพฤษภกับราศีกรกฎเป็นราศีที่ ราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีดาวจันทร์ราศีพฤษภเป็นราศีดาวศุกร์ คือมีดาวสองดาวนี้คุ้มครองอยู่แต่ว่าผมจะบอกว่า ดาวศุกร์กับดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นดาวใกล้เคียงกันคือเป็นดาวที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นดาวที่เป็นดาวคล้ายๆเหมือนเป็นดาวธาตุที่แบบ คล้ายๆเหมือนว่าถ้าคนที่มีดาวสองดาวเนี่ยอยู่ มาก เขาเรียกว่าบางคนเกิดวันจันทร์บางคนเกิดวันศุกร์จะเป็นดาวที่แบบ เหมือนกับมักสบายร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ดีกว่าแล้วก็มักจะโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะเป็นดาวผู้หญิงทั้งคู่เทพวีนัสกับเทพดาวจันทร์น่ะก็ บางทีประเทศจีนก็เรียกดาวจันทร์ว่า เดี๋ยวนางฟ้าฉางเอ๋ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นคนที่แบบว่ามีมรดกเพราะขนาดเส้นลายมือที่ว่าเกี่ยวกับดาวจันทร์ยังต้องออกมาจากเส้นจันทร์เลยเส้นวาสนาไอ้ออกมาจากเนินจันทร์เส้นวาสนาต้องออกมาจากเนินจันทร์ถึงเรียกว่าเป็นเส้นที่ดีมีสมบัติกินใช้มีมรดกมีผู้ใหญ่คอยชี้แนะสนับสนุนไม่มีวันลำบากจึงบอกว่านั่นคือการราศีกรกฎแต่ราศีพฤษภเป็นไงราศีพฤษภ มีดาวศุกร์แล้วถ้าเรามาเกี่ยวพูดกับดาวศุกร์ ต้องเนินศุกร์เนินศุกร์อยู่ตรงนี้ ถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรมือยังไงก็เพราะว่าถ้าเนินศุกร์อุ้งๆก็แสดงว่ามีพลังของดาวศุกร์เยอะและไอราศีพฤษภที่มันมีดาวศุกร์คุ้มกันอยู่ มันหมายความว่าไง ก็จะมีพลังของธาตุดาวศุกร์ คือดาวผู้หญิงดาวผู้หญิงคุ้มครอง มันหมายถึงเทพวีนัสคุ้มครองเทพวีนัสถ้าเราแปลเป็นภาษา ฮินดูหรือเป็นเทพของฮินดูก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเองคุณคิดดูสิพระแม่ลักษมีคุ้มครอง โชคดีแค่ไหนอ่ะแสดงว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองจะโชคดีเป็นพิเศษแต่ข้อเสียคือธาตุดิน คือคิดเยอะ คิดจุกจิกในเรื่องการเงินการทองคือแบบว่าโอ๊ย ต้องเก็บสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทแบบว่าบาทเดียวก็เสียไปไม่ได้ อะไรยังไงก็เป็นคนที่ละเอียดละออในเรื่องการเงิน แต่จะบอกว่าบางทีการละเอียดละออในเรื่องการเงินถ้าเห็นอะไรคุ้มค่าเขาก็ซื้อนะเช่นสมมติว่าเห็นพระชิ้นนี้ พระเครื่องที่ผมหมายถึงคือพระเครื่องถ้าเห็นพระชิ้นนี้ก็แบบว่าโอ้ยคุ้มน่าซื้อน่าจับ ต่อไปมีอนาคตบางคนงกมากเลยแต่ราศีพฤษภบางคนอันนี้ส่วนมากนะก็บอกว่าเฮ้ยถ้าซื้อมีราคาก็จะต่อก่อนอันเนี้ยราคายังไงต่อยังไงแต่หรือถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มแน่นอนก็อาจจะไม่ต่อเลยเพราะว่าเจ้าของร้านไม่ต่อ จะบอกว่าบางที ซื้อ มาเลยก็อาจจะแพงหน่อยในสายตาคนอื่นแต่ว่าราศีพฤษภก็จะซื้อเพราะว่าเห็นแก่อนาคต จึงบอกว่าวางแผนการเงินเก่งก็พวก financial พวกวางแผนการเงินพวกโบรกเกอร์พวกคนที่เป็น นักลงทุนในหุ้นนักลงทุนต่างๆเจ้าของพวก CEO บริษัทอะไรพวกนี้ จะเกิดราศีพฤษภค่อนข้างมากพวกที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินพวกที่ต้องดูแลการเงินอะไรต่างๆพวกนี้จะราศีพฤษภ รวมถึงคนที่ผมจะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ยมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยส่วนหนึ่งบางทีมีสมบัติกินใช้ไม่มีวันหมด บางทีไม่ได้มาจากพ่อแม่ด้วยนะ บางทีแต่งงานไปรวย คืออะไรเช่นได้ตกถังข้าวสารให้ภรรยาดีหรือบางทีอาจจะรวยอยู่แล้วถ้าเป็นผู้ชายบางคน ก็อาจจะรวยอยู่แล้วแล้วมีได้ภรรยารวยได้ภรรยารวยด้วยนี่ก็สองเด้งนะหรือบางคนอาจจะเป็นผู้หญิงพอเป็นผู้หญิงเสร็จ ได้สามีรวยแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยแต่ผมจะบอกว่าราศีพฤษภก็ชอบที่จะทำอยู่ดีเพราะเป็นคนที่ ผมจะบอกว่าเป็นคนที่คิดละเอียดถึงกลัวใช้คำนี้นะกลัวความยากจน แต่ถึงยังไงราศีพฤษภก็จะไม่ยากจนอยู่ดีผมกล้าพูดได้เลยเพราะว่าทำไมถ้าคุณไม่ได้ทำชั่วร้ายจนเกินไปเช่นไปลักเล็กขโมยน้อยไปแบบว่าไปทำชั่วใช้คำนี้หรือทำชั่วหนักๆแต่จึงบอกว่าราศีพฤษภถ้าอยู่ในทำนองของธรรมถ้า อยู่ในสภาวะจิตที่เป็นบวก อยู่กับคนที่เป็นบวกมีความคิดมีปัญญาฝึกธรรมะ ด้วย หรือถ้าไม่รวยก็ไม่ลำบากถ้าเกิดดวงไม่ค่อยดีในเรื่องของอื่นๆแต่ราศีพฤษภเกิดมาอย่างไงไม่ค่อยลำบากหรอก เพราะว่ามีดวงหนึ่งนารีประถมว่าดาววีนัสคือดาวศุกร์มีดาวรีประถมแน่นอนและดาววัววัวคืออะไรวัวคือสมัยก่อนใช้แทนเป็นเงินเป็นเงินตราผมจะบอกว่า ถ้าเกิดเป็นดาวที่เป็นเงินตราคือวัวที่เป็นสัตว์ที่เอาไว้แลกเปลี่ยนตาม เขาเรียกว่าโบราณเขาใช้วัวเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนสิ่งของจึงบอกว่ายังไงก็รวย อีกอย่างหนึ่งราศีพฤษภผมจะบอกว่าดวงเมืองคือราศีเมษราศีพฤษภคือดวงอะไรคือดวงการเงินโลก ราศีเมษคือดวงของประเทศไทยคือดวงที่กำหนดชะตาประเทศไทยแต่ไอราศีพฤษภนี่คือดวงการเงินโลกระดับโลกเลยจะบอกว่าถ้าโลกมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเช่นสมมติมีการมาของ อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตลาดหุ้นจะวอดวายหรือตลาดหุ้นจะดีดูที่ราศีพฤษภจะบอกว่าผมใบ้แค่นี้พอนะเดี๋ยวกินเวลาเยอะอ่ะ จะบอกว่าไพ่ใบนี้ ทำนายดวงจรเมื่อ5เดือนก่อนที่จะถึงเดือน มีนาคมเป็นอย่างไรของราศีพฤษภ ผมจะบอกว่าไม่ต้อง5เดือนก่อนหรอกเอาเรียกว่าอดีตผมจะไพ่ใบนี้2ไม้เท้าผมจะว่าราศีพฤษภเจ้านักลงทุน พูดผิดเขาเรียกว่าเจ้าแห่งการลงทุน เจ้าแห่งการ ผมใช้คำนี้นะประหยัดอดออมเจ้าแห่งการ ที่คิดเยอะเป็นพิเศษ ในเรื่องของการลงทุนต่างๆผมจะบอกว่าบางทีนะ ราศีพฤษภมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการคิดผมจะว่าบางทีสิ่งที่คุณสร้างรากฐานมาเนี่ยมันสร้างมาได้ระดับหนึ่งแล้วบางทีอาจจะถึงขั้นมีปราสาท ผมสมมุตินะไม่ได้มีปราสาทจริงๆบางคนอาจจะมีวิมานเมฆอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าจะบอกว่า ราศีพฤษภสร้างมาได้ถึงขนาดนี้และอย่างหนึ่งคือเขายังจะสร้างต่อไปอีกหมายถึงว่ามองไปอนาคตถ้าใครที่ถ้าสมมุติว่าไพ่ใบนี้คืออะไร ไพ่นี้คือถ้าใครที่มีธุรกิจระดับประเทศแล้ว อาจจะมีธุรกิจต่อไปยังตลาดโลกก็ได้เช่นสมมติบางคนอาจจะมีอะไรอะ ที่ดินอยู่เมืองไทยแล้วมีบริษัทเช่นบริษัทตานู้นตานี้ผมไม่กล้าพูดชื่อนะจะบอกว่าบางทีอาจจะมีความคิดที่จะ ขยายไปยังต่างประเทศระดับโลกอะไรยังไงเลยก็ได้ไม่ใช่โปรเจกต์เล็กๆแน่นอนจึงบอกว่าราศีพฤษภอาจจะมีสิทธิ์ได้รับเงินก้อนใหญ่หรือ มีอะไรตกลงมา ถังข้าวสารก็ได้ถ้าใครที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะมีโอกาสได้อันนี้ผมพูดประมาณเท่านี้จะบอกว่าบางทีโชคกำลังมา เอาสรุปว่าไพ่นี้ดีแล้วกันผมใช้คำนี้จะบอกว่าโปรเจกต์ที่วางไว้มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อแล้วประสบความสำเร็จบางคนลงทุนทิ้งเอาไว้ว่าจะเป็นหุ้นเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรแล้วแต่เป็นที่ดิน มันมีโอกาสพัฒนาต่อไปได้อนาคตที่มองไปไกลกว่าเดิมนะครับผม ในช่วงก่อนหน้ามีนา บางคนนะแปลก เขาเรียกโปรเจกต์สตาร์ทอัพ โปรเจกต์สตาร์ทอัพคืออะไรโปรเจกต์สตาร์ทอัพคือบางทีลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีเป็นแอปเป็นอะไรต่างๆบางคน บางคนเป็นพวกแอปพลิเคชันพวกนี้มันเรื่องของวัยรุ่นบางคนที่แต่บางคนก็อาจจะเป็นถ้าอายุมากหน่อย ก็อาจจะเป็นพวกลงทุนในหุ้นลงทุนในทองอันนี้อีกทีหนึ่งลงทุนในที่ดินแล้วแต่วัยแต่วัยรุ่นเขาจะไม่คิดเรื่องพวกนี้วัยรุ่นเขาจะลงทุนเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีแต่ก็จะเป็นการที่ต่างกันนะเห็นป่ะไม้เท้าทั้งคู่เลยแสดงว่าการลงทุนเนี่ยเริ่มไปพัฒนามากแล้วแสดงว่าต่อไปจะมีแนวโน้มนะให้ไปที่2มีนา ใกล้สำเร็จหรือบางทีสำเร็จไปเปราะหนึ่งแล้วมองต่อไปในอนาคตมันเป็นไพ่ของอนาคตนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้ราศีพฤษภอาจจะ คิดในเรื่องของการพัฒนาอะไรบางอย่างหรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้กินนอนๆ ก็มีเหมือนกันแต่ถามว่าบางทีคนพวกนี้เขาไม่ได้กินกินนอนๆหรอกราศีพฤษภมันต้องมีอะไรบางอย่าง ที่ลงทุนไม่งั้นชีวิตไม่ร่ำรวยได้แต่ถ้ามีบางคนกินกินนอนๆก็มีราศีพฤษภ ถามว่าเป็นยังไงดวงของมันดีขนาดนี้กินกินนอนๆไม่ทำอะไรอาจจะมีสมบัติเก่าก็มีเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนไงก็กินกินนอนๆจะบอกว่าบางทีก็สบายอะแต่มันก็กินกินนอนๆมันก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนแต่จะบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายถัดจากเดือนมีนาคุณจะอยู่แบบเดิมต่อไปไม่ได้แล้วจะบอกว่าบางคนเนี่ย ทำงานมีที่ดินเป็นของตัวเอง มีที่ดินนะ แล้วบางคนมีที่ดินเป็นของตัวเองเขาจะคิดพัฒนาเดินทางไปเดินทางมาระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดมันก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันแสดงว่าต่อไปอ่ะถัดจาก เดือนมีนา อาจจะได้เดินทางบ่อยขึ้นไปดูที่ไปดูทาง ไปนอก ก็จะเป็นไปได้แล้วแต่นะเพราะว่าดวงมี108,900ผมคงพูดไม่หมดหรอกบางคนส่วนผมบอกว่าไปอาจจะมีสิทธิ์ไปนอกแต่เขาคนนั้นอาจจะไม่ได้ไปนอกราศีพฤษภคนนั้นอาจจะไม่ได้ไปนอกแต่ว่าเดินทางไปมาระหว่าง จังหวัดผมก็ทำนายไม่แม่นอีกเดี๋ยวก็ด่าผมอีกแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ไปนอกแต่มีดวงที่ไม่ได้ไปทั้งในประเทศด้วยนะแต่มีดวงที่จะต้องทำงานหนักเห็นไหมให้เป็นนี่คือทำงานหนัก จึงบอกว่าแล้วแต่คนนะมันแปลได้สารพัดถ้าอยากดูจริงๆก็ดวงส่วนตัวผมเลยแนะนำ แม่นแน่จึงบอกว่าทำนายได้ในอนาคตได้ด้วยว่าคุณควรทำไงและอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้คือเห็นไหมว่า ตัวเลือกที่แน่นอนอย่างหนึ่งคือมันต้องเหนื่อย ต้องลุยต้องสู้มากขึ้นแต่บอกว่าแนะนำใบนี้ก็คือจะอยู่แต่แบบเดิมไม่ได้บางคนชินกับอะไรเก่าๆเช่น ใช้เงินก็ใช้แบบเก่าๆ คืออะไร อันนี้ผมไม่ขอพูดนะ แต่ว่าบางคนลงทุนหรือว่าทำอะไรเนี่ยไพ่ใบนี้จะบอกว่าบางทีการลงทุนของคุณคุณลงทุนแบบเดิมไม่ได้แล้ว มันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆบ้าง เพราะยุคนี้ยุค9ยุคโลกาภิวัตน์เอ้ยไม่ใช่โลกาภิวัตน์มันยิ่งกว่าโลกาภิวัตน์อีกเขาเรียกว่ายุค <laughs> ไม่อยากพูด เห็นไหมว่าไพ่แห่งการพัฒนา3ใบเลย ไม้เท้าหมายถึงงานหมายถึงเงิน ไม้เท้านี่ก็หมายถึงความสำเร็จที่พัฒนาไประดับหนึ่ง ใบนี้หมายถึงไพ่ใบนี้ดูเหมือนท้องฟ้าสีทองนะแต่จะบอกว่ายิ่งเดินทางยิ่งทำงาน ยิ่งได้เงินมากขึ้นจะบอกว่านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆได้ไหมมันก็ได้ นั่งเฝ้าร้านนั่งนั่งนอนนอนทำไม่ทำอะไรมันก็ได้ อันนี้บอกถึงบางคนนะไม่ได้บอกถึงทุกคน มันได้แต่ว่าเงินคุณก็ได้ น้อยอ่ะคุณจะเอาไงระหว่างที่คุณไม่ทำอะไรเลยแล้วคุณเงินคุณได้น้อยจากการที่คุณ action คุณ active แล้วคุณได้เงิน แต่จะบอกว่าราศีพฤษภมันเป็นเจ้าแห่งการลงทุนอยู่แล้วนะครับผม มันต้องมีการลงทุนอะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่ แต่ผมจะบอกว่าวิธีการที่ ทำน้อยได้มากก็มี ฉลาดแบบนี้รับรองรวยนะครับผม บางคนแต่ผมอาจจะพูดไปแล้วไม่พอใจก็ได้เพราะว่าบางคนรวยอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหม จบไปแล้วใครต้องการดูลายมือที่กับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เป็นเพื่อนกันนะครับผมเป็นเพื่อนทางไลน์ธารัช256เป็นช่องทางหลักส่วนไลน์ธารัชไลน์ OA เป็นลิงก์ช่องทางสำรอง วันนี้จะไม่พูดมากเท่าไหร่ก็ไลน์ธารัช256ช่องทางหลักไลน์ OA ช่องทางสำรองเป็นลิงก์ก็ทักเข้ามาดูลายมือที่ซีสองอย่างหรือจะเป็นดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็ผมเป็นโค้ชนะครับผมความจริงผมก็ไม่ค่อยชอบพอใจให้คนมาเรียกหมอดูหมอดูเท่าไหร่ผมเป็นโค้ชที่ดูให้คุณเต็มที่ผ่านทางโทร ไลน์นะครับผมไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปนะเวลาดูผม call speakerphone แบบเป็นเหมือนเป็น โค้ชเป็นเพื่อนเป็นคนที่เต็มที่กับปัญหาคุณไปแบบ call กันนะครับผมวิดีโอไม่ได้วิดีโอคอลนะแบบ call สายตรง แปลว่าเต็มที่กับคุณลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขก็มีแบบหนึ่งอันนี้จบไปแล้วนะครับแบบออนไลน์ แบบวิธีหนึ่งก็คือลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขแบบที่สำนักงานนะครับผมแบบ VIP ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาดู VIP แบบเต็มที่แบบชุดใหญ่ ก็เห็นตัวมันเป็นแบบเต็มที่กันเลย ก็ที่สำนักงานมาได้นะครับผมกับลายมือพี่ซีเจอที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานก็แบบ4อย่างจุใจลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลข VIP ที่สำนักงานก็มาขอรสชาติของที่อยู่มาได้ ผมด้วยคนมาหลายคนแล้วมีใบประกาศ ลายมือพระยิซีจากสมาคมโหรแห่งพระราในประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์แล้วก็มีใบประกาศเกี่ยวกับการโค้ช นี่แบบว่าเป็นโค้ชจริง ๆ เลยก็คือแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าใบประกาศ Neuro Linguistic เขาเรียกว่าศาสตร์เกี่ยวกับ Neuro Linguistic Programming คือศาสตร์เกี่ยวกับการโค้ชเขาเรียกว่า NLP นะครับผมก็สามารถโค้ชคนได้มีใบรับรองว่าสามารถโค้ชคนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ก็ประมาณนี้ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วย เพื่อพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจไปเยอะๆนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผมนี่ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ